จ้า
เอาลองเบิ่ง
ซีนที่สีออกมาเป็นซีนหมาหรือวัวกันแน่มวนอะไร
เอาไม้ตัวนั้นลูกไม้ตัวนั้น
มาเอาน้ำไอก็ได้ละ
อ่ะมา
เอาเอาไม้มาตัวหนึ่งโอ้ยอุย่าว่าไอเลยเอาเอาไม้มาตัวหนึ่งละ
บ ย คันเห็นผู้แสกผู้สาวมาเอาน้ำไอก็ได้พอด
อ่ะเปิด
เบิ่งอายุเจ้าของแหน่ได้เงินเดือนบ่แห้งเรา
มามานี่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 
อืม
ลงมานี่อ่า
เออ เอา
โอ้ยเนาะ
ไอ้พ่อหลอดสัมผัสไอ้พ่อหลอดสัมผัส
บ่คอยบ่สัมภาษณ์ดอก
ไอ้ยัง
ได้ค่ะ
ใจคอยบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องบ้านย่างน้ำเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
เป็นหมอลำสิงมาก่อนทีละ
อ้าวบอค่ะบอแต่ว่าสิสิ่งมือนี่แหละค่ะ
เออ
สิสิ่งแมันบ่
ค่ะ
อ่า
อุ้งยิงไปสิ่งน้ำใหญ่บ่หรอ
สิ่งยังไงล่ะสิ่งว่าเป็น
ขอเดี๋ยวอันขออนุญาตจับมือกับน้องก่อนเนี่ย
เออ
มา
เดี๋ยวบอค่ะ
ลูกมาเอื้อยจับมือซะก่อน
ค่ะ
สิเมื่อเราบ่เดี๋ยวนี้
ฮะ
ค่ะแมนค่ะ
คือจับมือแล้ว
สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
เอานี่จะเฝ้าเดี๋ยว
เอาไปละเด้อ
เป็นคนบ้านย่างนี่บอก
อ่าหนูเป็นคนละเอ็ดค่ะ คนร้อยเอ็ดค่ะ
เป็นคนร้อยเอ็ด
แมนค่ะแต่ว่าบ้านบ้านพี่สาวอยู่บ้านย่างนี่ค่ะแมน
อำเภอ อ๋อบ้านพี่สาวอยู่บ้านย่างนี่
อ๋อ
อ่าอำเภอสุวรรณภูมิค่ะ
บัดนี้
โอ้ไทยสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
เทวามีเครื่องบินล่งหลายๆนะไหมคะ
โอ้ยคนละสุวรรณภูมิ
โอเค
อ่าอันอันนี้เอลเอ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าแต่เห็นผู้สาวบ่ได้
อยู่
สิร้องเพลงหยังก็ว่ามื้อนี้
อันเมียน้อยก็มีแล้ว เมียใหญ่ก็มีแล้ว
เออ เออ
เหลือแต่เมียเศร้านั่นแหละค่ะที่ยังบ่มี
ว่าเป็นเมียไอเลยนะ
เฮ้ออีกแล้ว ไปจังหวัดใดก็มีแต่เมียเบิด
อันนี้ อันนี้ให้หนูเอิญอ้ายบอกค่ะแม่นบ่โอเคจะสนุกสิเอิญอ้ายเด้อ
พ่อหลอด
ค่ะ
เรียกพี่ได้ไหมและพี่จะให้อะยัง
ห้าพัน
อันมื่นหาบ่พ่อค่ะมื่นหา
หาพ่อ
ค่ะแต่คาดังหนูกับบ่พ่อแล้วค่ะ
อีหลา
หยอกค่ะหยอก
เบิ่งเหงื่อออกเบิดแล้วนี่
เป็นยัง
ค่ะ
เหงื่อแตกสะอยู่นี่
เป็นยัง
ยังตะเลียดดัง
ควบคุมเจ้าของบ่ได้
เอาบ่เอาตีนเสือหนูเซ็ตบ่ค่ะ
โอเค
อ่ะมาอาจารย์
ค่ะอ่ะขออนุญาตนะคะขออนุญาตอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะสวัสดีค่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 ะ
อาจารย์ใจเฮ็ดหยังก็บ่เป็นบัดนี้
อาจารย์ใจ
อาจารย์รับไปแล้วอาจารย์นักดนตรีคอยรับไปแล้ว
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับ
ค่ะ
เอ่อฝั่งทางลิทึม
อ่าขออนุญาตแนะนำตัวก่อนว่าให้หนูแนะนำตัวเลยบ่
บ่
บ่
ค่ะ
ย่านคนอื่นหูจักนำ
ค่ะ
ชื่อ
สาวเมืองเกินร้อยแอนน้อยไอลดาเด้อจะเด้อพี่น้องค่ะ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว
เพราะว่าหนูมากินสวมสวม
สมสมโอที
ดีกีนาสี่ร้อยห้าสิบอยู่ค่ะ
ใช่
โอเค
สมโอที
แนมในเด้ออาจารย์ใจเด้อ
<laughs> มาเลยค่ะอาจารย์มา
ตาน่ะ
อาจารย์ใจยังให้แต่ว่าอาจารย์ม่อนเหงื่อแตกแล้วเลยเนี่ย
เลย ไฟมันหลายมันห่อนเนาะค่ะเนาะ
มันเลี่ยมตา
ค่ะอ่ะขออนุญาตนะคะ
โอ้ยไก่เพิ่นร้องคนนี้คือ
บามือ
โอ้ยเอกรัตนบุรีแม่
โอ้ย อันนี้คือถูกต้องค่ะถูกต้องมากค่ะถูกต้อง
เอกเอก
เมียเศร้าเนี่ยแสดงว่าห้ามกลับเด้อเด้
ผู้ใดก่อน
ต้องเมียมืออื่นเศร้าเด้
โอ้โห ขอบคุณพ่อชิตามาก ทักไปดอก
<laughs> อันนี้ขออนุญาตใส่ถุงจากของนะคะเด้ออ่า มาเลยค่ะอาจารย์
ไปเลย
เสียงคนเลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งกันแล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเว้าไป เฮ้ย โอ้พี่ชายหนุ่มเจียยอดรังขอบใจนำที่เมียเข้ามามาควงน้ำนองพร้อมกับเงินตราแม่นบ่จักดอลลาร์กับพ่อได้มีกิน การศึกษาน้องนี้ก็ต่ำต้อยทางเลือกก็น้อยมากนี่ด้วยเนี่ยสินจึงตัดสินใจจากบ้านโบยบินมาทำมาหากินอยู่ที่เมืองอุดร มา เสียงคนลือกันแรงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเช่าพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นพาอยู่ ทุกคนยังนิ่งอยู่ เสียงคนลือกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้เอียงก็พากันเว้าไป หันมาฟังตัวฉันสิมาเล่าที่ฉันเป็นเมียเช่ามาด้วยความจำใจ ย้อนความลำบากข้าวปลามันแพงหลายจากสิเฮ็ดจังได้พ่อแม่เพิ่นพาอยู่เสียงคนเหลือ กันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเเขาพวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขาเฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อีหยังกับพากันเว้าไป มวนอยู่ผู้เดียวมวนอยู่ผู้เดียว
พี่น้องที่อยู่ภายรับนอกเดินทางมาถึงแล้วซื้อบัตรซื้อตั๋วเดินในได้เลย สุดยอด
ขอบพระคุณค่ะ
มีผู้ใดฮ้อนคือข่อยบ่เลย
โอ้ยเสียงเสียงปรบมือดังแห้งดังอยู่ในหัวใจของพี่น้องทุกคนเลย
เจ้าเพียง ไอ้มอน ไอ้มอน
นะ
ไอ้มอนถ้าเขาเจ้ายืน
ขอบพระคุณค่ะ
เจ้าก็ยังมีพุ่งหมุนพุ่งเจ้าไปทางไหน
จักบ่รู้คือกัน
เราไปหนลดหุ่นมา
เพราะมันมันอยู่หน้าเวที
อยู่หน้าเวที
ค่ะ
พุ่งจะบ่มีหรอก
พุ่งเนี่ยบ่มีมาแม่นอยู่ไกลผู้สาวบ่น้อ
ค่ะ
จังว่านี่ล่ะ
ว่าหันคือเหงื่อแตกเหงื่อแตกออก
ถ้าแม่นข่อยอยู่บ้านใช่ไหม
อยู่สุวรรณภูมิมีหลายอยู่บ้านได้ลูก
อ่าบ้านหัวโทนค่ะ
โอ้ยหัวโทษตากแดดโอ้ย
แมนค่ะแมนแมนแมน
อืม
แสดงว่าไปมีเมียอยู่หันผู้หนึ่ง
เอา
โอ้
มันว่า
ยผู้ใดกันไหน
แต่ข่อยยังบูจักว่าหัวโพ้นอยู่ตากแดดได้เลย
โอ้บ้านหัวโทษบ้านตากแดดสุวรรณภูมิ
ค่ะ
เออ
เออเป็นยังสิโมโหเนาะ
แมนค่ะ
เอา
ขึ้นบ้านนะนะขึ้นบ้านสิไปมีเมียอยู่หันนะแหม่
ค่ะ
เจ้าใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อที่มาออดิชั่น
อัน แม่หนูกับโสดอยู่นะคะ
ฮะ
เด้อ
แม่หนูกับโสด
ไม่ได้ว่าจากได้เมียได้น่ะ
หนูหยอกหนูหยอกขอบคุณค่ะขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครับ
ขอบัคุณค่ะ
บขอบคุณที่ให้เกียรติกับเวที
ขอบคุณแม่
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีด้วยนะคะ
สาวน้อย ครับผม
เอามาฮักแพงกับมานะลูกมา
ขอบคุณที่ให้เกียรติเวทีนะครับ
ขณะที่กำลังร้องสั่งเพลงไปก่อนลูกสั่งเพลงไปก่อน
อ่า
ปั่นก๋วยเตี๋ยวได้ถ่ายเฮ็ดเอาอยู่
ขายก๋วยเตี๋ยว
เออเอาอุ้งอิงมาทำงานเรา
เดี๋ยวพี่เดินไปส่งก็ได้
ไหนอุ้ยอุ้ยให้พี่เดินไปส่งมา
แต่ละ
แต่ละคนว่าแปลกใจเลยว่าเป็นอย่างคือพักกันเมียหลายแท้สะเด
โอ้ ย หาว่าไปฮะ
อ่ะขออนุญาตเปิดไฟไปด้วย
เอาเปิดทำไม
เปิดทำไม
เปิดทำไมเปิดเบิ้งพี่น้องทั้งบันย่างพี่น้องทั้ง
เปิดทำไม
เออ
บรบือ
แมน
พี่น้องทั้งมหาสารคามแฟนเพลงพี่น้องไกลไกลสู้หม่องสุบอนสุแก่เปิดไฟแล้วมีแต่คนสวยๆมีแต่คนงามๆมีแต่คน
ครับ
เออ
สารคามเมือง
หล่อๆอีกหนึ่งผู้
แมน
คนงาม
ให้การสนับสนุนครับกับเครื่องดื่มสมโอทีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามิน
บีค่ะ
ผสมสารสกัดจาก
โสมค่ะ
ขวดใหญ่ๆแค่
สิบบาท
ขวดละสิบบาทนะครับหาซื้อได้ตาม
ร้านสะดวกซื้อ
หรือร้านที่มีตู้แช่นะครับแช่เย็นๆนะครับจิบเข้าไปแล้วความกระหายความสดชื่นจะสิมีมากเพราะฉะนั้น
ตู้แช่ ครับ แม่